สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 21 สามัญ56 นะครับ โจทย์บอกว่าเมื่อติดตามการสลายตัวของ N2O5 นะครับไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์ ในปฏิกิริยาดังต่อไปนี้ให้สมการมาแล้วนะครับ แล้วก็ดุลสมการมาเสร็จแล้วด้วยนะครับ <coughs> ได้ผลดังนี้นะครับที่เวลาต่างๆ บอกความเข้มข้นของไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์มานะครับแล้วก็ติดตัวแปร x มา 1 ตัวเนาะจากข้อมูลตรงนี้โจทย์บอกว่าถ้าอัตราการสลายตัวของไดไนโตรเจนเพนตาออกไซด์เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่านี้โมลาร์ต่อวินาทีถามว่า x เนี่ย มันควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่กันแน่ แป๊บหนึ่งนะ เขาก็บอกมาแล้วว่า N2O5 เนี่ยมันสลายตัวด้วยความเร็วเท่านี้โมลาร์ต่อวินาที แล้วถามว่า x ตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ x ตรงนี้ก็คือ N2O5 ที่มันเหลืออยู่ที่เวลา 3,000 วินาทีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาคำนวณกันอย่างนี้ก่อนว่านะครับตอนนี้เรามี 3,000 เรามีเวลาเนี่ยทั้งหมด 3,000 วินาทีนะครับ อันนี้ผมจะ cofactor ธรรมดาเลยนะครับ แล้วเราก็รู้ว่า N2O5 เนี่ยมันสลายตัวไปวินาทีละนะครับ 1.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์ก็ cofactor เอาวินาทีออกเอาโมลาร์ที่หายไปขึ้นนะครับ ก็จะได้ว่า 1 วินาทีเนี่ยจริง ๆ แล้ว N2O5 เนี่ยสลายตัวไป 1.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 โมลาร์เขียนแบบนี้ก็ได้มันจะได้แบบเข้าใจง่ายหน่อยเนาะนะครับ ตอนนี้พลอตนี้ทั้งพลอตผมก็จะได้ N2O5 ที่จะสลายตัวไปภายในเวลา 3,000 วินาที ถูกไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าอันนี้คือ N2O5 ที่สลายตัวไป แต่โจทย์ถามหา x x คือ N2O5 ที่มันเหลืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำนะครับ เราก็ต้องไปเอา N2O5 ตอนเริ่มต้น ลบด้วยที่สลายตัวไปถูกไหมครับ นี่คือตอนเริ่มต้น ลบด้วยก้อนนี้ก็คือที่สลายตัวไป คุณก็จะได้คำตอบออกมาเลย จบนะ <laughs> ก็น่ารักดีนะ วงเล็บอ่ะวงเล็บปุ๊บแล้วก็ ผมตั้งว่า 6 ลบจบนะครับ ก็แก้สมการก้อนนี้ธรรมดานะครับ 0 0 0 ตัดกับกำลังลบ 3 หมดก็จะเหลือ 1.7 คูณ 3 นะครับ ยังไงเต้ก็จะใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ถึงเลขมันจะดียังไงก็เถอะ <laughs> 1.7 คูณ 3 ก็จะได้ 5.1 นะครับ 6 เนี่ยไปลบออกจาก 6 นะครับ มันก็จะได้ 0.9 นะครับ ก็แสดงว่า x ตัวนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 0.9 แน่นอนนะครับ ง่ายและตรงสำหรับข้อที่ 21 ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะใช้สูตรก็ได้นะครับ จะ cofactor ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ลองดูนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ